สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอพื้นที่ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ มุ่งหน้าอำเภอพนมสารคาม ที่ของเราจะห่างจากถนนสี่เลนเส้นสามศูนย์สี่เข้าไปประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น ก่อนถึงนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรครับถึงแปลงของเราที่ต้องการที่จะขายการเดินทางเข้าออกสะดวกถนนคอนกรีตกว้างประมาณหกเมตรเข้ามาจากถนนหลักครับถนนสามศูนย์สี่ประมาณสองร้อยเมตรที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะฝั่งซ้ายมือที่ถมเรียบร้อยครับแปลงนี้ นะครับพื้นที่ที่จะขายครับแปลงนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จครับเนื้อที่สามไร่ ขายยกแปลงอยู่ที่สามล้านหกแสน รูปแปลงครับตามไฮไลท์ตามรูปโฉนดนี้เลยนะครับตามผังเมืองครับ ที่ของเราจะอยู่โซนสีเขียวเป็นพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมอยู่ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีจะเป็นพื้นที่สีม่วงซึ่งสามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้ครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับหน้ากว้างประมาณด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณสามสิบเมตร ลึกยาวลงไปเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรครับท้ายแปลงกว้างประมาณสามสิบเมตรครับจะมีบ่อเล็กๆครับอยู่ท้ายแปลง พื้นที่ของเราครับถมเรียบร้อยครับจะมีเพียงแค่บริเวณท้ายแปลงที่ยังคงมีบ่อขนาดเล็ก พื้นที่ของเราครับเหมาะมาสร้างห้องพักห้องเช่าให้กับพนักงานในโซนนิคมอุตสาหกรรม ได้เข้ามาใช้บริการครับ พื้นที่ของเราจะห่างจากตลาดหน้านิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีประมาณสามกิโลเมตร ถ้าเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร พื้นที่ถมระดับเสมอถนนครับเพียงแค่เรามาปรับระดับเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้เลย ด้านหน้าครับมีระบบไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ต หรือคุณผู้ชมครับกำลังมองหาพื้นที่ทำลานพักลานจอด รถโลจิสติกครับหรือว่าจะทำเป็นโกดัง service โกดังซ่อมบำรุงรับเหมางานในโซนนิคมอุตสาหกรรม ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ก็สามารถที่จะมาทำเป็น center ได้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรไปบางแสนครับชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสามไปท่าเรือแหลมฉบังครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเมตร คุณผู้ชมครับที่สนใจที่ดินพื้นที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับแปลงนี้สามไร่ สามารถมาประกอบธุรกิจประกอบกิจการ ได้เลยครับในพื้นที่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ สนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมสภาพแวดล้อมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับ พื้นที่ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ สาม ไร่ ขายยกแปลง สามล้านหกแสนครับ ถ้าตรงสเปคตรงความต้องการใช้ที่ดินใช้พื้นที่ในพื้นที่นี้สามารถติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านครับ มีความสุขความเจริญโชคดีมีชัย ประกอบธุรกิจประกอบกิจการก็ขอให้มีแต่ความเจริญครับ เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ